สวัสดีครับพี่ต้อยครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะธัมโมโง่อยู่ได้เช่นเคยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้นะฟูเวลาดูโซเชียลนะพี่ อานาปานสติมันขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา แล้วมันคืออะไรแล้วทำไมอานาปานสติเนี่ยมันถึงทำให้เราเนี่ย หลุดพ้นคือคำนี้มันสำคัญยังไงพี่
คือ ใน วงการ ใช้คำว่าในวงการนะ ความจริง นอกเหนือจากวงการนะพี่อยากให้มนุษย์ทั้งโลกเลยนะได้เข้าใจ คำว่าอานาปานสติ แต่ความหมายของคำว่าในวงการเมื่อกี้คือในวงการของผู้ปฏิบัติธรรม แต่ในวงการผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็มีเป็นชั้นๆเองนะ ชั้นๆที่ว่าคืออะไรคือชั้นๆที่ปฏิบัติเพื่อให้คลายทุกข์ อันนี้เยอะ ฉันรู้สึกว่ามันทุกข์มันเจ็บปวดมันรวดร้าวมันบีบคั้นมันทุกอย่างเลยนะแล้วก็ถ้าไปปฏิบัติธรรมแล้วเขาว่ามันจะสบายใจขึ้นนะ ใช่ไหมเราจะเห็นคนส่วนใหญ่แบบนี้เพราะฉะนั้น พอทุกข์ ก็จะไปปฏิบัติธรรมตามสถานปฏิบัติธรรมตามต่างตามโครงการตามโปรเจกต์ต่างๆนะที่เขาชักชวนกันนะ ซึ่ง อันนี้เนี่ยนะ ก็ดี แต่มันไม่ใช่คำตอบหรอก มันการปฏิบัติธรรมที่จริงๆเนี่ยมันต้องการปฏิบัติเพื่อการหลุดจากความเป็นตัวตน เพื่อการไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดต่อไปในความหมายที่พระพุทธเจ้าว่าทีนี้ เวลาคนที่สนใจมาปฏิบัติธรรมเนี่ยโอ้โหเหมือนพี่แต่แรกๆนะ กูจะต้องแบบทำความเข้าใจชิบหายต้องไปหาหนังสืออ่านต้องเสิร์ชอ่านนะ อะไรสมาธิโอ้โหว่าจะเข้าใจคำว่าสมาธินะก็หมายถึงว่าความตั้งมั่นระลึกรู้มีอยู่ สามระดับ เคยได้ยินไหมคณิกะนะอุปจาระอัปปนาเนี่ยยกตัวอย่างนะที่ว่าเคยได้ยินไหมเนี่ยมันถ้าสนใจติดตามจะโหเรื่องต้องทำความใจมัน ซึ่งความจริงนะมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ควร ไปใส่ใจ เพราะเดี๋ยวเวลาเข้าใจมันจะเข้าใจไปเอง
อืม
ไอ้นี่พูดจากเรียกว่าประสบการณ์ผู้ปฏิบัติ
ครับ
หรือนั่งสมาธิแล้วนะ อยู่ๆมันวูบไป คือพี่เนี่ยสามารถที่จะพูดได้เลยนะ จะวูบภายใน10 วิ 30 วินาที2 นาที 3 นาทีเนี่ยได้ แล้วแต่สภาวะแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ โอกาสนะและเวลาแล้วพอวูบนะสิ่งที่มันจะตามมานะ ถ้าวูบนะแล้วเจตนาจะวูบเนี่ยนะมันต้องเจตนาจะวูบด้วยนะคือจะพาจิตที่มัน ทรงด้วยการตกผลึกเนี่ยมันก็จะเกิดนิมิตขึ้น นะ ที่ลำดับความให้เห็นเป็นแบบนี้เนี่ยนะ ให้เห็นว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการผู้ปฏิบัตินะ แต่ทีนี้เนี่ยในการปฏิบัติเนี่ยพอเราปฏิบัติเราศึกษาค้นคว้าไปเรื่อยเนี่ยพอเราอุปนิสัยเราชอบค้นคว้าหาความรู้ เราก็ไปเจอคำว่า สติปัฏฐานสี่ นึกออกไหม กายในกาย นะ ธรรมในธรรม เวทนาในเวทนา จิตในจิตนะมันไม่ได้เรียงกันตามนี้แต่พี่เจตนาจะพูดไม่ให้มันเรียงกันนะ ในความหมายของ การพูดถึงสติปัฏฐานสี่เนี่ย ถ้าเราทบทวนแล้วเราเข้าใจเลยว่า คือพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ท่านก็ใช้ภาษาแบบพระองค์ท่านซึ่งพระองค์ท่านบอกแล้วท่านไม่สามารถที่จะเอาสภาวะของธรรมชาติสภาวะธรรมเนี่ยมาพูดให้เป็นภาษาได้ 100% แต่ไม่ได้หมายความว่าเราพูดได้มากกว่าเราเรียนรู้ ได้มากกว่า ดูบทเรียนคนโน้นคนนี้แล้วก็ความจริงก็คือการที่ให้เราพิจารณานะภายใต้ภาษาไทยเนี่ยว่าการปฏิบัติธรรมพระเจ้าคือการเจริญสติ คือการเจริญสติ
ครับ
ไม่ใช่ไปนั่งสมาธิ ให้ตกภวังค์นะแต่สองอย่างมันอาจจะมีส่วนสัมพันธ์เกี่ยวพันกันซึ่งให้ไปเรียนรู้จากการปฏิบัติที่มันจะเกิดขึ้นจากประสบการณ์ของเราเองเนี่ย ทีนี้ ไอ้สติปัฏฐานสี่เนี่ยนะและการเจริญสติก็คือเอาสติ มาไว้ที่ฐานทั้งสี่ นะคือใช้ในกาย เวทนา เวทนาเมื่อก่อนเราบอกว่าเวทนาของกายไม่เวทนาของจิตมันก็คือเวทนา เวทนาคือความรู้สึก ความรู้สึกของกายก็เจ็บปวดรวดละเมื่อยปวดใช่ไหมความรู้สึกของจิตก็คือชอบไม่ชอบเฉยๆ
ครับ
กายเวทนาจิต ก็คือ องคาพยพของจิต นะ
อืม
ซึ่งมีองคาพยพมันก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ ส่วนของจิตนะแต่มันคือเครื่องมือที่นำพา รูปรสกลิ่นเสียงเข้ามาสู่ ที่เราเรียกมันว่าขันธ์ทั้งสี่นะเป็นอายตนะเนี่ยนะ และหลังจากนั้นก็คือธรรมธรรมก็คือกระบวนการการปรุงแต่งหรือความคิดนั่นเองโอ้โหกว่าจะทำความเข้าใจแต่ละคำซึ่งเป็นการทำความเข้าใจของตัวเราเองนะที่มันเกิดขึ้นจากการพิจารณาทีนี้แต่ทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าในการเจริญสติเนี่ยนะอานาปานสติ เป็นการปฏิบัติที่ดียิ่งปฏิบัติแล้วนะจะเจริญในธรรมเนี่ยเป็นอย่างยิ่ง แปลว่าอะไร อานา ปานะ หมายถึงลมหายใจเข้าออก สติ ก็คือ สติความรู้สึกนึกคิด ก็คือเอาความรู้สึกนึกคิด เอาไว้ที่ลมหายใจเข้าออก ทำไมเอาไว้ที่ลมหายใจเข้าออกก็เพราะลมหายใจเข้าออกเนี่ย มันเข้าออกอยู่ตลอดเวลา ถ้า ขาดลมหายใจเข้าออกเราก็ ตาย <laughs> ตายแล้วเพราะในขณะการมีชีวิตเนี่ยนะมันอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก
ครับ
ทีนี้ การมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกแล้วมีการเจริญสติมันแปลว่าอะไรอันนี้นะพี่ก็อธิบายเองนะอธิบายเองจากประสบการณ์ของตัวเองจากการเรียนรู้นะโดยประมวลมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วเราก็ค่อยมาเรียงมันเป็นหมวดหมู่ขึ้นมาในตัวเราเองจากประสบการณ์เราเองว่า อ๋อ เรารู้แล้วว่า จิตมันมีคุณสมบัติที่มันทำงานได้ทีละอย่าง ทำอย่างนี้แล้วมันจะไปทำอีกอย่างนึงไม่ได้ ทีนี้จิตมันมีคุณสมบัติอยู่อันหนึ่งก็คือ เมื่อมันมาประกอบในร่างกายความเป็นคนเนี่ยนะมันมีตาหูจมูกลิ้นใจไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียง มันจะมา เร็วมากนะ เร็วมากนำพาไปสู่การปรุงแต่งภายใต้การยึดมั่นความเป็นตัวตน เนี่ยแล้วเราก็สะสมอันนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนึกออกไหม ถ้า เรา จะไม่ให้เกิดกระบวนการการรับรู้เหล่านี้ ก็ต้องพาจิตมัน ไปทำอย่างอื่นสิ่งแรกเนี่ยบอกมีสติก่อนก็คือ ยับยั้งสติมาไว้ที่กายเวทนาจิตธรรมก็นั่นหมายความเวลาเกิดกระบวนการของการ ดำเนินการ ของ อายตนะทั้งหลายเนี่ยนะเพื่อย่อให้สั้นเข้าให้เข้าใจนะตาหูจมูกลิ้นใจไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงก็สติมาพิจารณาทั้งสี่อย่าง แต่สติจะพิจารณาทั้งสี่อย่างเอาสติมาเป็นฐาน มันก็ต้องเข้าใจการงานของจิตว่าเฮ้ยถ้างั้นเนี่ยเราต้องมาทำอีกอย่างนึง ไม่ให้จิตมันไปที่นั่น
อืม
เมื่อไม่ให้จิตมันไปที่นั่นก็ต้องให้มันมาที่นี่
อืม
มาที่นี่คืออะไร มาที่ลมหายใจเข้าออก
อืม
หรือภาษาที่พี่อยู่พูดเลยคือการรู้ตัวทั่วพร้อมนั่นเอง การรู้ตัวทั่วพร้อม มันเป็นภาพรวมที่หยาบขึ้น แต่การรู้ตัวทั่วพร้อมที่ลมหายใจเนี่ย มันเป็นการรู้ตัวทั่วพร้อมนะ ลมหายใจมันเข้าไปมันก็ป๊บทั้งตัว ออกมันก็มากระทบอะไรแล้วก็รู้ยิ่ง
อืม
ถ้าฝึกฝนนะจนเรามีประสบการณ์อย่างชัดเจนเราจะรู้เลยลมหายใจเข้าไปกระทบอะไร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 ออกมาแล้วออกมากระทบ โพรงจมูกแล้วจะออกไปยังไงสภาพการมันก็เป็นมาแล้วเราจะไม่ตกภวังค์แบบเหมือนตอนนั่งสมาธิ จิตมันก็จะนิ่งสงบ พอจิตมันนิ่งสงบเพราะมันอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก หรือเป็นการรู้ตัวทั่วพร้อมเหมือนการขยำมือหรือการ จับประคำของพี่อะไรแบบนี้นะหรือการเคลื่อนไหวมือที่ครูบาอาจารย์หลายรูป หลายองค์ท่านสอนเนี่ยมันคือแบบเดียวกัน นะเพียงแต่มันเป็นระดับที่หยาบขึ้นกว่า การดูลมหายใจ จิตมันก็ คุ้นเคยกับการไม่ไปปรุงแต่ง
ครับ
พอจิตมันนิ่งอยู่กับการไม่ปรุงแต่งคุณสมบัติของจิตลำดับถัดมาทำอะไรซ้ำๆๆๆจะเกิดความชำนาญขึ้น นั่นแหละ พอจิตคุณอยู่ที่ลมหายใจ นะ คุณวางเป็นกลางขึ้นมาเองด้วยอัตโนมัติด้วยการทำซ้ำๆๆๆๆการขาดการปรุงแต่งจิตมันก็วิวัฒนาการ ก็นำไปสู่การหลุดพ้นเพราะพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ไปธุดงค์ไปอยู่กลางป่าไปอดข้าวอดอะไรทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งปวงท้ายสุดท่านก็กลับมาที่การรู้ตัวทั่วพร้อมผ่านอานาปานสตินั่นเอง